ปกติเขาไม่ได้มานะคะเขาขอมาด้วยค่ะ ใช่พ่อหม่ำอายุเท่าไหร่ฮะ
หกสิบ
เฮ้ย
หกสิบ
ไม่เหมือนเลย
สี่สิบ
นั่งเลยนั่งเลย
ปลาแล้วก็มีส้มตำมีไข่ต้ม
วันนี้พี่หม่ำทำให้กินเลยเหรอ
อ่าเราทำให้กินเลย
ต้องเรียกว่าพี่หรือน้ำหม่ำ
เรียกลุง
คำถามคือมันจะเถิบไปไหมนะ
ไม่เรียกลุงก็ได้
ลุงหม่ำ
อืมเรียกว่าลุงดีกว่า
ไม่คำถามคือเฮียจะเถิบไหมนะ
นั่งใกล้พี่เขา
อ่ะไม่งั้นเฮียนั่งเลย
ขวางคลองเลย
อะไรต้องนั่งใกล้
โอ้ดู
นั่งด้วยกันค่ะ
ดูหน้าเขาที่เขาบอกมึงเอากี่กล้องวันวันมึงเอากี่กล้อง
จริง
ให้พี่ให้ได้เนี่ยโอ้โหจะให้ทายเท่าไหร่
ให้คุณพ่อถ่าย
คนนี้คนเล็ก
โอ้ยถูกต้องค่ะ หนูดูจริงเหรอชิงร้านตลอดเลยอ่ะ
จริงคือผมแบบ complete แล้วชีวิตเนี้ย
ทุกสี่ทุ่มหนูต้องมานั่งรอ
ทุกอะไรนะ
สี่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะ
ต้องมานั่งรอแล้วว่า
รออะไร รออะไร
ตีสิบมั้ง
บ้าน
คนอื่นพับขึ้นมาเป็นซิกแพคโบพับขึ้นมาเป็นโดนัท
ไม่โต๊ะสนุกใหญ่มาก
คือโต๊ะสนุกเลยอะ Netflix
ใครจะคิดอ่ะ เคยดูชิงร้อยชิงล้านเราได้มาบ้านเขาอ่ะ
ยุคระเบิดเถิดเทิงอะ
เออ เออ โอ้โห สภาพนี้ ลูกเข่าแตกลูกนั่งอย่างเงี้ย
พี่หม่ำช่วยด้วย
เก้าอี้มาเก้าอี้มา
พี่หม่ำช่วยด้วย
ว่าพวกมึงกลับบ้านไปก่อนนะ
รักพ่อ